สวัสดีค่ะทาซานจาก Maximum Sound นะคะ วันนี้นะคะเราจะขอเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างลวดทองแดงนะคะ กับลวดอลูมิเนียมนะคะ ว่า 2 ชนิดนี้มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไร และมีคุณลักษณะอย่างไรนะคะ พูดถึงเรื่องทองแดงนะคะ วิธีการสังเกตก่อนว่าตัวไหนเป็นลวดทองแดง แล้วก็ตัวไหนเป็นลวดอลูมิเนียมนะคะ เอากล้องเข้ามาหน่อยค่ะ เห็นไหม ตัว ลวดทองแดงนะคะ เวลาเราลักษณะการจับดูนะคะ จะมีความแข็งนะคะ จะมีความแข็งตัว แล้วก็ถ้าเราสามารถกรีดดูได้นะคะ เราก็ขูดดูได้เลยนะคะ ว่ามันข้างในนะคะ ก็ยังจะเป็นสีทองแดงอยู่นะคะ หลังจากตัวเคลือบนี้แล้ว เห็นนะคะ อ่ะ ดูเห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะ ข้างในก็ยังเป็นสีทองแดงอยู่นะคะ แล้วก็มีความแข็งตัวนะคะ เปรียบลวดในที่เบอร์ใกล้เคียงกันนะคะ ก็ ตัวนี้นะคะเป็นลวดอลูมิเนียมนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตว่าลวดอลูมิเนียมเนี่ยจะมีความอ่อนตัวนะคะ มากกว่านะคะ แล้วก็สีจะเข้มกว่า บางทีดูสีอย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะดู เนื้อของอลูมิเนียมด้วยนะคะ ก็เวลาขูดแล้วเนี่ย มันจะเป็นสีขาวขูดให้เพื่อนๆดู มาดูใกล้ๆนะคะ ตัวอลูมิเนียมเนี่ยนะคะ พอขูดออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวทองแดงเดี๋ยวเปรียบเทียบให้เห็นนะคะ นี่เห็นไหมเนี่ยนะคะ ตัวอลูมิเนียมกับตัวทองแดงนะคะ จะเห็นว่าสีผิดกันนะคะ อันนี้ก็คือการสัมผัสเบื้องต้นนะคะ ว่าวิธีการว่าเช็คลวดว่าเป็นลวดอลูมิเนียมหรือลวดทองแดงนะคะ พูดถึงเรื่อง การนำกระแสไฟนะคะ การนำไฟฟ้าสัมพันธ์เนี่ย ตัวทองแดงเนี่ยจะนำไฟฟ้าได้ถึง 100% นะคะ ส่วนอลูมิเนียมเนี่ยจะนำไฟฟ้าได้ที่ 61% นะคะ นี่คือเหตุผลที่ลวดทองแดงแพงกว่า เพราะว่าประสิทธิภาพสูงกว่านะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องความต้านทานนะคะ ทองแดงความต้านทานอยู่ที่ 1.724 นะคะ ส่วนอลูมิเนียมความต้านทานอยู่ที่ 2.803 จะเห็นได้ว่าอลูมิเนียมมีความต้านทานสูงกว่า ก็เลยเกิดความสูญเสียมากกว่านะคะ การสูญเสียพลังงานในส่วนเนี้ย ทองแดงทำได้ดีกว่า เพราะว่าทองแดงสูญเสียพลังงานน้อยกว่านะคะ แล้วก็ในส่วนถามว่า ทำไมทองแดงถึงมีน้ำหนักหนักกว่าลวดอลูมิเนียม เพราะความหนาแน่นของลวดทองแดงนะคะมากกว่าอลูมิเนียมถึง 3 เท่านะคะ ทองแดงความหนาแน่นอยู่ที่ 8.87 นะคะ ส่วนอลูมิเนียมความหนาแน่นอยู่ที่ 2 กว่าๆเท่านั้นเองนะคะ 3 เท่านะคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมทองแดงถึงหนักกว่า แข็งกว่านะคะ เพราะความหนาแน่นเขามากกว่า เขาเลยนำกระแสไฟฟ้าได้ดีกว่านะคะ ในเรื่องของราคานะคะ ราคาทองแดงเนี่ยจะแพงกว่าอลูมิเนียมนะคะ อลูมิเนียมเนี่ย โดยเฉลี่ยนะคะ ขึ้นอยู่กับยี่ห้อนะคะของทองแดงแล้วก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อของอลูมิเนียม ราคาอลูมิเนียมจะถูกกว่าทองแดง 30% นะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดที่มองว่า งานของตัวเองไม่ได้เน้นรายละเอียดมากนะคะ เป็น หม้อแปลงลูกใหญ่นะคะ ก็สามารถใช้ลวดอลูมิเนียมได้ก็คืออย่างประเทศจีนที่มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านสั่งจากผ่านเว็บออนไลน์เนี่ยนะคะ สั่งหม้อแปลงจากจีนมาส่วนใหญ่นะคะ ใช้คำว่าส่วนใหญ่จะเป็นลวดอลูมิเนียมนะคะ 1อลูมิเนียมถูกกว่า น้ำหนักเบากว่านะคะ ใช้ทดแทนกันได้เหมือนกันนะคะ ก็ทำงานได้เหมือนกัน แต่ประสิทธิภาพต่างกันนะคะ ทองแดงน้ำหนักมากกว่า ถ้าเปรียบในรุ่นหม้อแปลง 10,000 วัตต์เท่ากันเนี่ย ทองแดงกับอลูมิเนียมน้ำหนักต่างกันพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็ราคาก็ต่างกันประมาณ 30% เช่นนะคะ หม้อแปลงเทอรอยด์ 10,000 วัตต์ของที่บริษัทเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ราคา 10,000 บาทนะคะ ตัวอลูมิเนียมจะอยู่ที่ราคาประมาณ 7,000 บาท 30% นะคะ ไม่ว่าจะเป็น รุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่นะคะ ราคาก็ ลดไปเลย 30% ถ้าเป็นลวดอลูมิเนียม หากลูกค้าท่านใดนะคะ คิดว่า เอาประหยัดเอาใช้งานได้ก็สั่งได้นะคะ เป็นลวดอลูมิเนียมได้ แต่หากลูกค้าท่านไหนที่เน้นคุณภาพ เน้นการใช้งานนะคะ ก็แนะนำให้เป็นทองแดงจะดีกว่านะคะ เนื่องจากนำกระแสได้ดีกว่า แล้วก็สูญเสียพลังงานน้อยกว่านะคะ วันนี้เราก็ต้องขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีข้อเสนอแนะนะคะ ก็สามารถแจ้งเข้ามา ในเพจของ Maximum Sound ได้นะคะ หรือว่าจะติดต่อที่ทาซานเบอร์โดยตรงก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0655059545 นะคะ วันนี้แบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ความรู้เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะ ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ